สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่ว่า วางรากฐานนะครับ ก็คือในโซนนี้ผมสิปลูกไม้ผลนะครับ สิปลูกไม้ผล ในพื้นที่นี้ละ บัดนี้ การ ปลูกไม้ผลนี่เราต้องมีการออกแบบนะครับมีการศึกษาว่า ต้นไม้ที่เราสิมาปลูกนี่ ควรปลูกระยะเท่าใดห่างเท่าใดนะครับแต่ละชนิดแต่ละพันธุ์ มันก็มีระยะของมันอยู่นะครับ ก็มีหลายอาจารย์แน่ เบิ่งใน YouTube แน่เบิ่งใน ทฤษฎีนั่นทฤษฎีนี่ก็เบิ่ง หลายๆคลิปหลายๆทฤษฎีนะครับมาประยุกต์ ใช้ ให้มันเหมาะสมกับพื้นที่เฮานะครับ ก็บ่ได้เอาตามแบบเป๊ะๆนะครับ บางคนว่าผมถ่ายหยังอยู่ตัวนี้คือบ่เห็นหยัง อ่าผมสิให้เบิ่งนะครับ ผมสิปักหลักไว้ หลัก หลักที่หนึ่งหลักที่สองสิยาวไปพุ่นนะครับ เดี๋ยวผมสิไล่ให้เบิ่ง อันนี้ผมได้ทำการวัดเรียบร้อยนะครับ ตั้งระยะเรียบร้อยแล้วว่าสิปลูกไม้ผลนี่ ผมได้ตอกหลักเรียบร้อยไปแล้วครับจนทั่วแล้วตอนนี้ มันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวให้ผมให้เบิ่งใกล้ๆเอาเอาเอาใกล้ๆก่อนนะครับ ก็คือผมได้ออกแบบไว้ปลูกไม้ผลนะครับ ส่วนไม้ผลนี่ผม ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับว่าสิปลูกไม้ผลอย่างแต่ว่า ผมวัดไว้แค่ว่า พื้นที่ซ้ำนี่นะครับ ควรปลูกต้นไม้ไม้ผลนี่ระยะห่างซ้ำใดนะครับ มันจะได้จากต้นเขาสิออกแบบไว้นะครับเพราะว่า เวลาเขาไปซื้อพันธุ์เขาจึงหูจักว่า เขาสิซื้อจากต้นนะครับเพราะว่าผมปักหลักไว้ไปแล้วทั่วแล้ว ผมนับไว้แล้วนะครับ ผมนับไว้แล้ว พื้นที่ทั้งเบิดนี่ใส่ต้นไม้อยู่ยี่สิบสี่ต้นนะครับ มีอยู่สามแถว แถวที่หนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ แถวที่สองคือตัวนี้นะครับ บัดนี้แถวที่สามก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ก็ผมตอกลักไว้เบิดแล้วครับมันอาจกล้องจะมองเห็นอาจจะเห็นอยู่นะครับหนึ่งสองสาม ไกลแน่ก็บ่เห็นเนาะ ก็เอาซ้ำนี้ ทางนี้มีอยู่ แปด แปดลักนะครับ ทางนี้มีอยู่สามลักก็คือสามแถวทางนี้ สามแถว บัดนี้ เขาออกแบบนี่บ่แม่นว่าอยากปลูกจั่งใดก็ปลูกนะครับ เขามีการออกแบบคิดคำนวณเรียบร้อยนะครับ บ่แม่นว่าเอ้ยอยากปลูกบางใดก็ปลูกอยากปลูกต้นหยังก็ปลูกนะครับ นี่ครับ จะเห็นจากว่า ผมถมดินมาแค่ ติดขอบป่า นะครับ เป็นหยังคือถมมาแค่นี้บางคนว่า คือบ่เอากว้างๆเนี่ย อันทางพี่เนี่ย เป็นที่ดินคนอื่นนะครับ ทางทางนี้ ว่าง่ายแดนมันสุดนี่นะครับ แดนมันสุดนี่ บัดนี้โมเมนต์ว่าเฮาสิมาปลูกต้นไม้ ชิดขอบนะครับ เพราะว่าหยังเวลาต้นไม้มันใหญ่ขึ้นมานี่ มันสิลุกล้ำพื้นที่คนอื่นนะครับ เฮาสิได้ มีปัญหาในที่หลังนะครับเพราะว่าต้นไม้เฮาก็ เป็นไม้ยืนต้นนะครับต้นใหญ่นะครับ ถ้าเป็นไม้ผลกับต้นใหญ่เนาะ เวลามันใหญ่ขึ้นมามันสิลุกล้ำไปนาเพิ่น มันสิไปคุมนาเพิ่นบ้านเฮาเรียกว่าบ้านเฮานี่เรียกว่า มันงำเข่าเพิ่นนะครับ งามันห่มมันนี่มันสิไปงำเข่าเพิ่นนะครับ เฮาเลยต้องขยับออกมาจากแดนเพิ่นนี่ ขยับออกมานี่ ประมาณสองเมตร นะครับ ใส่ประ กะเลยครับกะว่าสองเมตรนี่ กะสิบ่มีปัญหาครับ อันน้าข้างๆหรือว่าเพื่อนบ้านข้างๆนะครับ พอเขาปลูกไม้ยืนต้นเนาะไม้ผลเนาะมันก็สิต้นใหญ่ กะสำหรับคลิปนี้ก็เฮ็ดขึ้นมาให้แบบว่า คนที่สิออกแบบปลูก ต้นไม้ครับเป็นไม้ผลนี่ บ่แม่นว่าสิไป อันปลูกจนชิดขอบรั้วนะครับมันสิมีปัญหาทีหลังเนาะครับ อันนี้ก็เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าการวางแผนที่แรกนี่ก็สำคัญอยู่เด้ครับบ่แม่นว่า ปลูกไปแล้วโอ้มันใหญ่บัดนี้โอ้ยไปตะงำงำนาหรือว่า กิ่งก้านมันยื่นไป ลุกล้ำพื้นที่ของคนอื่น เฮาสิมาย้ายต้นไม้บ่ได้เด้ครับเพราะว่ารากมันเดินแล้วเนาะ มันต้นใหญ่แล้ว มันสิกลายเป็นการเป็นว่าเสียเวลาไปอีกนะครับ กะสั้นดังนั้นเวลาเฮา ออกแบบพื้นที่หรือว่า สิออกแบบ วางแผนนะครับว่าสิปลูก ไม้ผลที่มี ต้นสูงใหญ่ขึ้นมานี่เราต้องออกแบบให้มัน ให้มันบ่รบกวนชาวบ้านนะครับวางแปลนวางหยังวาง เสาวางแถวนะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากข้อคิดดีๆไว้นะครับ แล้วก็ ฝาก กดติดตามนำเด้อครับเด้อกดไลค์ให้นำครับ